นี่ครับ วันนี้มาเจอสโลนะครับ พอร์เทรตนะครับ ป๋าเอ็มนะครับ เจ้าของสโล ค่ายสโลเขาบอกว่าใช้กับงานเส้นก็ได้นะครับ นี่ผมเลยลองให้ดูนะครับ รีวิวให้ดูเลยนี่ เส้นเป๊ะๆเลยครับ นี่ครับ วาดจาก iPad เหมือนเดิม นี่เรามาดูน้องเขา น้องป๋อ น้องป๋อมาจากไหน
บุรีรัมย์ครับ
บุรีรัมย์ใช่ไหม ดูจากไหน ติดตามพี่จากทางไหน
TikTok ครับ
TikTok นะครับ นี่วันนี้ แต่วันนี้เราจะแปะทีละครึ่งนะครับ เดี๋ยวทำคลิปให้ดู น้องเขาใช้ครีมบำรุงผิวก่อนสักนะครับ ปกติถ้าไม่ใช้มันจะแข็งๆสักยากครับ อันนี้ได้ใช้มันผิวนิ่มๆจะได้สักง่ายๆครับ นี่ แล้วก็ไม่เจ็บด้วยนะครับ ครีมบำรุงผิวเรา เดี๋ยวรอดูนะครับ เดี๋ยวจะแปะแบบให้ดู นี่เรามีผลิตภัณฑ์สโล นี่ครับ บักหอยทาก บักหอยทาก นี่ อารักด้วย นี่ อะไรวะ อารักแปลว่าอะไรวะ ฮะ แปลว่าอะไรอารัก
ไม่รู้เหรอ
<laughs> คนบุรีรัมย์อะไรไม่รู้ ไม่ได้ ต้องรู้สิ เราคนบุรีรัมย์นะ ครับ กดมันออกมา ปึ๊บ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  โอ้ แม่ไม้ทางใดโทรหาอีกเนาะ ยับเด้อ ทำงานอยู่ รอก่อน แม่ไม้
นาฬิกาปลุก ช่างนาฬิกาปลุก
เราเหรอ <laughs> นึกว่าแม่ไม้ทางใดโทรหา ยับ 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 นี่ครับ บังมึงไปติดสกอตเทปโดน ดูสิครับ ดูสิครับ เป็นไง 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 มา หลังจากแซวอาบังเสร็จแล้วเรามาดูน้องเขานะครับ น้องป๋อนะครับ นี่เราติดทีละครึ่งนะครับ ติดท่อนบนก่อน นี่ไงลอกออกมาก็ประมาณนี้เลยฮะ นี่ทำการสักมันเข้าไปด้วยเข็มสโล นี่ค่ายสโลอีกแล้ว ก๊อปปี้สโล สติ๊กล็อกลายสโล เข็มสโล เครื่องก็ของสโล จากป๋าเอ็มนะ ป๋าเอ็มอยุธยา เอ้ย จำเปียติดเฮ้ย อาระเอ้ย อันติดเฮ้ย ตกเขมรอีกแล้ว อู้ ทำไมลิ้นมันต้องพันกันอย่างเงี้ยวะ สงสัยไม่ได้กินกระนุยจรูกนะครับ ก็เลยพูดติดอ่างนะครับ ลิ้นมันพันกัน ไม่ได้กินหีหมู หีหมูก็ว่า คนแก่คนเฒ่าก็บอกนะครับ กินหีหมูเราจะพูดคล่องพูดชัดเจน ผมขี้ดื้อหน่อย เป็นคนขี้ดื้อครับ ไม่ค่อยฟังคนแก่คนเฒ่า ไม่ค่อยกินหีหมูนะครับ อ้าว มาดูครับ นี่ท่อนล่างนะครับ ทำการท่อนล่าง ทำการแปะแบบท่อนล่าง ทำการท่อนล่างอะระ ติดเฮ้ย อันนู้นเคลียติดเฮ้ย ยับนี่ อ่ะแมนเลยเนาะ นี่มาดูกันครับ แปะท่อนล่างท่อนบนเสร็จไปแล้ว วันนี้เรามาดูนี่กรีดท่อนล่าง อู้ ตา ถลนเลยนะครับ แบบตัวนี้ สวยดีนะครับ ชอบชอบเจอเข็มสโลเข้าไปนะครับ กรีดไม่อยู่ไม่เหลือครับกรีดทะลุไม่อยู่ไม่อยู่โอ้ลิ้นพันกันทำไมมันพันกันอย่างนี้ วันนี้กินอะไรมาช่างเก๋กินตีนหมูแน่เลยไม่ได้กินหีหมูนี่พูดไม่ชัดเลยนี่ ทำไมพูดอย่างจะนี้เอ้ากรีดมันเข้าไปด่าเวเลยเจือ ด่าไปเลยด่าไปเลยเอาอะ เอาอะครับด่าไปเลยด่าเลยด่าเลย นี่ครับกรีดมันเข้าไป นี่สาวแท็กครับแปลเป็นไทยด้วยครับใส่มันเข้าไปใส่มันเข้าไปเส้นคมๆนี่น้องบอกว่าไม่มีเจ็บนะครับทำความสะอาดแล้วเสร็จแล้วถ้าเห็นฉีดโฟมนี่ว่าเสร็จแล้วที่จริงนี่ฉีดโฟมตลอดนะครับเพิ่งมาให้เห็นตอนฉีดโฟมครั้งสุดท้ายนะครับที่จริงโหฉีดบ่อยมากครับฉีดทำความสะอาดนะครับแต่บังเขาตัดออกแล้วนะครับนี่หลังจากทำความสะอาดก็มาดูกันสิฮะว่ามันสวยไหม <laughs> เดี๋ยวฮะเดี๋ยวครับโอ้อะไรเด้อติดเฮ้ยอันเนาะ บอกแล้วเราพากไม่เหมือนใครนะครับ สามกษัตริย์นะเขมรลาวไทยนะครับปนกันไปเรื่อยเปื่อยนะครับแล้วก็เป็นเอเลี่ยนก็ว่ากันไปนะครับผสมกันไปนะครับปะปนกันไปก็ทนฟังกันหน่อยนะครับผู้ติดตามทุกท่านนะครับยังไงก็ฝากกดแกโอ้กดแชร์กดไลค์ด้วยนะครับไม่ใช่กดแกนะครับ อีกแล้วกูเป็นไงเป็นไงบอกแล้วว่าเรามันระดับโลกไม่เหมือนใครเส้นคมๆยี่หล่อนะเนาะอะไรสะอาดสะอาดสะอาดอ่ะเจ้าเนาะสะอาดเองอ่ะเนาะปอ สนอมเฮ้ยนี่บองเธอออกกำลังบองเลยได้นี่นะฝากรีวิวด้วยนะครับบอกว่าจะมา15 วันมาทีนะครับมาลงสีป่านนี้ยังไม่มาเลยครับสักไป2 เดือนแล้วน้องปอกลับมา ทำตามสัญญาหน่อยไม่ใช่มีแค่เส้นแล้วก็ทำทรงนะ มีแค่เส้นก็ทำทรงรุ่นใหญ่กันท่าสีไม่ลงยังไม่ทำทรงรุ่นใหญ่อีกอาเมล